วันนี้ก็อาจจะไม่มีสาระอะไรสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้มาทดสอบความเร็วอะไรนะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่ได้ขี่นานนะครับมัวแต่ทำคลิปคันอื่นนะครับแล้วก็ทำคลิปประเภทอื่นด้วยครับก็เลยจอดทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วครับแถมแบตเหลือเยอะด้วยนะครับก็ใกล้ๆเต็มอยู่ครับ วันนี้ก็เลยเอามาล้างแบตสักหน่อยนะครับ วันนี้ฝนก็ตกไป2รอบเลยครับก็เลย จะออกมาดีไม่ออกมาดีนะครับ ส่วนคันนี้ตอนนี้ ปรับแฮนด์เตี้ยลงนะครับตอนนี้เตี้ยลง แล้วก็ใส่ไฟหน้าครับ ใส่สปอตไลท์เพิ่มเข้าไปนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มาลองขี่กลางคืนสักทีครับ เพราะว่ากลางคืน ฝนตกบ่อยนะครับ ผมก็เดาไม่ถูกด้วย กลางคืนมันมืดๆนะครับนึกจะตกก็ตก ถ้าตกมานี่ยุ่งเลยครับคันนี้ น้ำเข้า ทั้งกล่องทั้งแบตนะครับ ก็ไม่ได้ปิดแน่นหนานะครับ ก็ขี่ขำๆนะครับไม่ได้เอาเร็วอะไรเท่าไหร่นะครับ สำหรับรถไฟฟ้านะครับ ต้องเอาออกมาขี่บ้างครับไม่ขี่เลยผมว่าก็ไม่ดีนะ คล้ายๆกับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับรถที่จอดทิ้งไว้เฉยๆนะครับส่วนใหญ่จะมีปัญหาครับ โหน้ำท่วมสูงเลย โอ้โหน้ำเกือบขึ้นถนนแล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับ ก็สำหรับรถคันนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมเผื่อเพิ่งจะเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้ก็เป็นล้อ800 วัตต์นะครับแบตลิเธียม72 โวลต์นะครับกล่อง7280ครับล้อหน้าก็เดิมๆนะครับ เปลี่ยนยางใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ70 ต้นๆนะครับก็แบตลิเธียมนะครับที่ผมแพ็คขึ้นมาเองตอนนี้ก็ใช้งานได้โอเคอยู่นะครับ ผมลองถอดออกมาเช็คน็อตทุกตัวนะครับ แน่นดีครับ ไม่มีคายเลยนะครับแน่นปึกเลย ไม่เหมือนคันเล็กนะครับคันเล็กมีคายนิดๆนะครับเป็นเพราะว่า ล้อเล็กครับกระแทกหนักนะครับแล้วก็คราวที่แล้วผม เอาไปลุยซะเต็มที่เลยครับ ก็เลยเกิดการกระเทือนอย่างหนักเลยนะครับ แต่คันนี้โอเคเลยครับ น็อตแน่นทุกตัวนะครับล้อใหญ่ก็จะนุ่มๆกว่านะครับนุ่มกว่าไม่มีปัญหานะครับสำหรับแบตที่ ผมใช้โดยการขันน็อตเอานะครับ ถือว่าใช้ได้ดีครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นสะพานกันครับ ก็ทดสอบกันไปแล้วนะครับ สะพานแบบนี้ ล้อตัวนี้แบตตัวนี้นี่หัวหมูครับ นี่บิดแค่ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ สบายมากครับ ขอลงไปดูน้ำหน่อยครับ ดับเครื่องก่อน โอ้ยังไม่เข้าบ้านคนนะครับแต่เกือบแล้วปิ่มๆแล้วครับ นี่ไฟหน้านะครับนี่สปอตไลท์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปทดสอบกันนะครับ เอาไว้ให้ฝน น่าจะอีก 2-3 วันครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ หมดแล้วก็หน้าหนาว น่าจะไม่มีฝนยาวๆแล้วครับเราค่อยมาทดสอบ ไฟนะครับว่าจะสว่างขนาดไหนนะครับ ขับรถครับ จะกลับทางเดิมนะครับ ดูนะครับสะพานสูงๆนะครับ เร่งขึ้นไปเลยครับเผื่อใครยังไม่เคยดูนะครับ สบายครับ ถ้าบิดสุดๆนี่ มี40กว่าสบายๆครับสะพาน สูงขนาดนี้นะครับถ้าเป็นรถเดิมๆก็ขึ้นแบบเอื่อยๆครับ สำหรับคันนี้ก็ค่อนข้างจะแรงนะครับ ก่อนจะมาขี่ก็ต้องเช็คดีๆนะครับ เช็คลมยางเช็คแบตนะครับเช็คทุกอย่างครับเช็คผ้าเบรกนะครับ ดูระบบเบรกว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ยิ่งระบบไฟนี่น่ากลัวนะครับ ตอนนั้นที่ลองเอาแบตตะกั่วแล้วขั้วหลวมนะครับ มันเร่งเองเนี่ย น่ากลัวมากครับ ดีที่ยังมีสตินะครับดับเครื่องไว้ทันนะครับ มันจะพุ่งเองอย่างเดียวครับ เมื่อก่อนขับคันนี้ตื่นตาตื่นใจมากครับโอ้โห เดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามัน แรงน้อยลงนิดนึงนะครับ เพราะว่าความกลัวเราลดลงไปหน่อย แต่เราก็จะไม่ประมาทนะครับ เราอยากได้แรงขึ้นอีกครับ แต่ว่าก็พอแล้วครับแค่นี้ ผมไม่ใช่สายแรงนะครับ ไม่ได้ขี่ออกถนนเท่าไหร่ขี่แค่ในซอย50ก็เร็วมากแล้วครับ แค่นี้ก็มันแล้ว ยิ่งแรงก็ยิ่งเปลืองครับ มอเตอร์แรงก็ต้องกล่องแรงกล่องแรงก็ต้องแบตใหญ่ๆลูกโตๆแอมป์สูงๆแพงขึ้นมาอีกครับ เอาแค่กลางๆพอครับ เราเดินสายกลางพอครับ โอ้ย เบาๆครับไม่อยากขี่เร็ว ไม่ได้ใส่ชุด safe อะไรมาเลย ก็ขี่ให้ดูนะครับไม่ได้แนะนำให้มา ขี่กันเร็วๆนะครับค่อนข้างอันตรายครับโดยเฉพาะมือใหม่นะครับ ถ้าไม่มีประสบการณ์ในการขี่แล้ว มาขี่แบบแรงๆเลยนะครับผมว่าอันตรายมากนะครับมากเลย ครับ แต่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับ ไปดูน้ำกัน โอ้โหเกือบถึงแล้วนิดเดียวนิดเดียว ล้นสุดๆในรอบ กี่สิบปีก็ไม่รู้ น่าจะตั้งแต่ปี54เวลาขี่คันนี้ผมรู้สึกสงสารหมาครับ ไล่ไม่ทัน เร็วเกิน มอเตอร์ไซค์มาเห็นจักรยานไฟฟ้าติ๋มๆแบบนี้แซงไม่ได้นะครับ โอ้โหหมาเพียบเลยครับ เพียบเลย ครับคันนี้นี่ อุ่นใจสุดๆหมายังไงก็ไล่ไม่ทันครับ ตัวเบลอเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไล่แล้ว ไล่มาแล้วคงไล่จริงๆนะเนี่ย <laughs> เพียบเลย เพียบเลย ตามมา มาแล้ว สดชื่นดีจังเลย ปีนปีน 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 ปีนปีนหมากระเจิงเลยครับเฮ้ยไล่แล้ว พอปรับแฮนด์ต่ำลงนะครับก็เห็นวิสัยทัศน์ได้ดีขึ้นนะครับไม่งั้นตอนแรกเหมือนแฮนด์มันจะบังๆนะครับก็ทำให้เรามีแรงกดนะครับสามารถโน้มตัวไปข้างหน้า ช่วยได้นะครับไม่ให้ล้อลอยครับสำหรับรถแรงๆนะครับ สะพานเดิมครับสะพานนี้ที่ ชอบมาทดสอบ รถเดิมๆครับ มาสำรวจเส้นทางนะครับกลางคืนก็น่ามาขี่ในนี้นะมืดดีเปลี่ยวดีเหมาะแก่การโดนปล้นมาก โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงล้างแบตแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ